New Hero การันตี แต่กูมีฮีโร่ครบทุกตัวแล้วนะ ยกเว้นไอตัวเลยนะ เบต้าแคโรทีนา แล้วอย่างนี้มันจะเรียกว่า New Hero การันตีได้ไงวะ ถ้าในเมื่อ ไม่ได้อะไรเลยจริงๆอ่ะ คือเข้าใจแหละว่าได้ The Smash เลย แต่ว่า The Smash ในราคา 750 แล้วก็แถมไอตัวนี้มาให้อย่างนั้นเหรอ เอ้ย ตัวนี้ buff มาใหม่โกเก่งอยู่นะ เอาล่ะนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น challenge mode ประจำวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เอาเป็นว่ามันหลังปีใหม่อ่ะ 12 มกราคม โอเค โดยความสามารถของเราก็คือ deck จะมี trig เยอะมาก แล้วก็ มันจะเอาไว้ใช้ในการทำลายซอมบี้แล้วก็ป้องกัน แล้วก็เราจะเริ่มด้วย 3 สมองแล้วก็ 3 ดวงอาทิตย์ โอเค เริ่ม turn ด้วยที่อีกฝั่งมี 3 สมองแล้วก็มี 3 ดวงอาทิตย์ โอเค โอเค โอเคจริงๆ ไหนว่า trig มากมายของกู โอเค trig มากมายจริงด้วย อันนี้นะครับทำลายซอมบี้ที่เลือดต่ำที่สุด พูดปุ๊บก็ทำลายเลย อันนั้นนะครับมันจะทำให้กากาทั่วราคาถูกลง ซึ่งมันไม่เป็นผลดีกับเราเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพื้นนะ เปลี่ยนพื้นไปกัน การที่เราปูพื้นทับศัตรูทำให้เราได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเราเหมือนทำลายการ์ด1ใบของเขาไปเลยครับ นี่โอเค trick อันนี้นะครับจะทำลายซอมบี้ที่อยู่กาวเลนนะ งั้นก็ทำลายไปเลย แล้วก็อันนี้นะครับ เมื่อซอมบี้เล่น trig การ์ดจะ damage +1เลือด+1นะครับ อ้าวตายเฉย โอ้ยตัวนี้เลือด3 damage เอ้ย damage 3เลือด1เลย แถมมี skill Blue Eye ดีนะที่วางขวางไว้ ไม่งั้นก็โดนหนักเลย เดี๋ยวเราจะจั่วการ์ดขึ้นมือกันดีไหม เราจะจั่วการ์ดขึ้นมือกันนะครับ จั่วการ์ดขึ้นมือไปกัน โอเคมา เดี๋ยวเราจะจั่วการ์ด legendary ขึ้นมือนะครับ แต่ก็มูลค่าลดลง1ดวงอาทิตย์ด้วย ทำลายซอมบี้ที่อยู่กาวเลนทำลายซอมบี้และพืชที่อยู่กาวเลนทั้งหมดเลยแล้วกัน ไม่ไหวจะเคลียร์ไอ้พวกเวรนี้ ไหนดูสิสุดได้อะไร โอ้อิมโทอิงอิม โอ้ เรียบร้อยนะครับตายละ แต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เรามี การ์ดมากกว่ามัน มันมีการ์ดอยู่3ใบเรามีการ์ดอยู่5ใบ โอ้เอสโตเวล่า โหวันนาบีฮีโร่ชิบหายละ เอาไงกับมันดีวะเนี่ย ไม่รู้เอาให้มันห้ามสร้าง bonus attack ไปกันแล้วกัน อุ๊ยได้ของดีมา ไอตัวนี้นะครับมันจะสุ่มการ์ด อีเวนต์ขึ้นมือนะครับแล้วก็จะบวก damage ตามจำนวนการ์ดของมัน จำนวนราคาของการ์ด อย่างเช่นสมมุติว่าการ์ดที่มันสุ่มมามูลค่า5มันก็จะบวกไปอีก1นะครับ5บวก1ทำลายอะไรก่อนนี้ฮะ ลดไอ้นี่ก่อนลด damage มันก่อนไม่อยากให้ตาย แล้วก็ แข็งไปก่อนดีไหม ไม่ต้องแข็งแล้วกันฮิวก่อน ยำยำยำ ฮิวไปก่อนโอเค แผนที่อยู่ตรงนี้เลื่อน-1ไม่เป็นไร เอาก็ยังตายอยู่ดีนี่หว่า ไอเวนเอ้ย ทำให้ซอมบี้ เอ้ยทำให้พืช damage ไป0ใน turn หนึ่งแล้วก็สร้าง1 damage แล้วก็ สุ่มการ์ดขึ้นมือโอเคเฮ้ยตัวนี้ตัวดีมาก อ๋อแล้วก็ไอตัวนี้นะครับเมื่อเกิดการ conjure เนี่ยหรือก็คือสุ่ม การ์ดขึ้นมือเนี่ยที่มันไม่ได้อยู่ใน deck นะครับ มูลค่าการ์ดอันนั้นก็จะ-1ด้วยนะ ซึ่งไอตัวนี้ดีมากเลยเมื่อจบ turn แล้วมันยังอยู่เนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าตัวเอง สร้าง3 damage แล้วก็สร้าง1 damage กับพืชอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในเป้าหมายหลัก แต่ก็ยังไม่ตายอยู่ดี สร้าง damage ตามจำนวนซอมบี้ที่อยู่ในสนาม3 damage สินะ โอ้ย แม่งเอ้ย โดนไปเต็มๆ9 damage แล้วนะให้ไม่ติดบิตบ็อก อุ้ยไดโนเสาร์ปะ เออ ฮิวก่อนไหมเออฮิวไปกัน ไม่ไหวจะเคลียร์ โอ้ย เดี๋ยวจะลงแอสโตเวล่านะครับ ทุบไปกัน แล้วก็ลงแอสโตเวล่า สาเหตุที่ต้องลงเลนนี้นะครับ เพราะว่ามันมี black hole ครับ ยังไงมันก็ย้ายเราอยู่ละ ทำลายซอมบี้เฮ้ยทำลายพืชที่ ต่ำกว่า1สมอง เดี๋ยวเราจะลงตัวนี้แล้วนะครับ เอาไงดีนี้ฮะ ลงตัวนี้ ฮิว แล้วก็ ฟีดไปก่อน ไม่อยากโดน damage ซอมบี้คงกระพันใน1 turn แล้วก็สุ่มการ์ด historic ขึ้นมือ history พวกตระกูล history อย่างเช่นพวกไดโนเสาร์อะไรพวกนี้ ซึ่งไดโนเสาร์ทุกใบของฝั่งซอมบี้นี่เก่งทุกตัวเลย สร้าง2 damage สร้างใส่ซอมบี้แล้วกัน ก็มันติด litter box โอเคไม่ติด นี่ไงไดโนเสาร์จริงด้วย เดี๋ยวเราทำลายมันนะครับ แล้วก็ย้ายด้วย แล้วก็ได้การ์ดอะไรเนี่ย ผลไม้ขึ้นมือ อันนี้จะสร้าง team up ไม่ค่อยน่าสร้างเท่าไหร่ แถมยังไงเราก็จัดการไม่ได้ละมาดาบีฮีโร่ stat มันเวอร์สุดในเกมแล้วครับ จั่วการ์ด2ใบขึ้นมือที่อยู่ใน deck ซอมบี้ damage +3 ต่อไปมูลค่า6สมอง 6ดวงอาทิตย์ โอ้โห คืออะไรกันล่ะเนี่ย ผมว่าถ้าเราอยากจะรอดเราทำลายทิ้งหมดเลยดีกว่า แล้วก็มาต่อยกันกระหน่ำดีกว่า วิ หรือว่าโดนดูด ไม่เป็นไร มา การต่อยกระหน่ำ การต่อยกระหน่ำ มา การต่อยกระหน่ำ สร้าง3กากาทั่วในแรนดอมดี
ข้างล่าง